3 2อ่ะพี่ไฮครับ
อ่ะเรื่องที่ไปโรงพยาบาลตรวจตาก่อนเป็นอะไรคะ
ตรวจตา ปีนี้กฐิน10 กว่าวัดแล้วก็เวลาไปอ่ะไม่ได้คืออดนอนไงอดนอนแล้วตาเป็นในเนี้ยตาขาวอ่ะมีน้ำอยู่ในลูกตาแล้วปูดออกมา
เออ ค่ะ
อ่า
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แม่ก็เลยแบบเอ้ยไปเพ่งดูในกระจกมันมีแบบเหมือนมันพองขึ้นมาตรงเนี้ย
อืม
แล้วเวลาเราก็พริบตาเราตื่นมาแล้วทำไมคับๆวะ รู้สึกคับๆคับไปส่องกระจกดู น้ำใสๆอยู่ในลูกตาขาว
แล้วหมอพี่
แม่ก็เลยหมอต้องไปเอาเข็มเจาะ
อ๋อ
แต่เขาก็เจาะแบบระวังอ่ะเขากลัวว่าพอเจาะแล้วจะโดนเส้นเลือดและตามจะแดง
หมอวินิจฉัยว่าไงคะแม่
หมอบอกว่าไงรู้ป่ะ มันอาจเป็นไปได้บอกคุณหมอเกิดจากตาแห้งไหมเกิดจากตาแห้งไหมคะคุณหมอบอกว่า อ๋อไม่เกี่ยวค่ะมันเป็นไปได้คือยังไม่รู้คำตอบของหมอเลยทุกวันนะ มันสามารถเป็นไปได้คุณหมอพูดอยู่แต่กัน
เป็นไปได้คืออะไร
เป็นไปได้คือ
คุณหมอแล้วมันเกิดจากอะไรความดันตาไหม
เออ
หรือว่าเราตาแห้งหรือว่าเราอดนอนมากเรานอนไม่พอ มันอาจเป็นไปได้ค่ะ
แล้ว
<laughs> สรุปว่าตาเป็นอะไรไม่รู้
ไม่รู้ทุกวันยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
แล้วมันจะเป็นอีกไหมแม่
ก็แม่กลับไปหาหมอแล้ว
แล้วตอนนี้อะคะอาการ
ก็เลยก็ขยี้แม่งเองอย่างเงี้ย
แล้วแบบ
แล้วมันก็แตก
แล้วอาการตอนที่มันเป็นหนักๆนี่มันยังไงอะ
อุ้ย
มันจะเข้าตาหนูมันเหมือนอะไรเข้าตามันเหมือนแบบว่าหนูเคยมีแบบสำลีเข้าตา
อ่า
อ่า
เส้นผมเล็กๆเข้าตามันจะคับเวลากำพริบเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมาอีกแล้วเพิ่งเป็นปีนี้ค่ะรู้ว่าเราแก่วะ
แม่ไม่กลัวจะติดเชื้อแต่แม่สมมติว่าไม่ได้ไปหาหมอก็ต้องขยี้ขยี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าเรารู้จังหวะของเราเรารู้แล้วเราคึงๆแล้วก็สักพักนึงมันหายแล้วก็ไปดูมันก็หายแล้วอีกวันนึงมันก็มาอีกแล้วว่ะ
กลัว
มันขึ้นซ้ำอย่างเงี้ยแหละ
มันขึ้นซ้ำที่เดิม
ตอนที่มันแตกออกค่ะแม่มันรู้สึกยังไงคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
อ๋อ
ตอนนี้แม่ก็พยายามหายาหยอดเข้าไปยาล้างตายาอะไรอย่างเงี้ย แต่วันไหนมัน อาทิตย์นึงตอนนี้เป็นอยู่ประมาณ2 ครั้ง
แอบกลัวไหมว่ามันจะเดี๋ยวมันจะเสียสภาพ
ครับ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวแม่ต้องไปเช็คตาจริงๆจังๆแล้วเนี่ยมันอาจเป็นไปได้หมอบอกนะมันสามารถเป็นได้
กลัวไหมคะกังวลไหมคะกังวลไหม
กังวลอยู่นะจริงแล้วกลัวว่า ตาเราแห้ง เพราะตาเราแห้งแล้วมันอาจจะเดี๋ยวมันก็จะลามเป็นต้อเป็นอะไรเนี่ยแล้วก็ถามว่ามันเป็นต้อลมไหมหรือว่าต้ออะไรคุณหมอ ไม่ใช่ค่ะมันสามารถเป็นได้ก็อยู่แต่คำเนี้ย
อ่า
เอาไงดีคะคุณหมอ
สรุปก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่ดี
ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยโอ
อ่า
้
โอเค
เอาไงดีพวกเราเอาไงดี
เกิดกันไหม
จบยังอ่ะ
จบแล้ว
แม่ไปได้